สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงตัวเลขกับอิทธิพลของชีวิตนะคะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมากันที่ตัวเลขเลขเก้าค่ะ อิทธิพลของเลขเก้านี้นะคะ โดยลำพังแล้วอยู่เดี่ยวๆเนี่ย อิทธิพลก็มากอยู่พอสมควรอยู่แล้ว เพราะว่าคนไทยชอบเลขนี้กันมากเลย เพราะว่าพ้องเสียงกับคำว่าเก้านะคะ หรือก้าวหน้านั่นเอง เลยกลายเป็นเลขมงคลอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้เลขเก้าก็เป็นอีกเลขหนึ่งในทางโหราศาสตร์นะคะ เรียกว่าดาวเกต แม้จะมีคำว่าดาวนำหน้านะ ดาวเกต แต่เลขเก้าไม่ใช่ดาวเนาะ ดาวเกตไม่ใช่ดาว จับต้องไม่ได้ หรือเป็นดาวที่ไม่มีตัวตนนั่นเอง ตามตำราว่าเก้าแทนพระเกต มีตำนานเล่าว่าครั้งที่พระราหูถูกตัดร่างกายออกเป็นสองท่อนนะคะเลขแปดก็กลายไปเป็นส่วนบนของพระราหู แล้วก็เลขเก้าก็กลายไปเป็นหางของพระพระราหูนั่นเอง หางจึงเสมือนการช่วยทรงตัวด้วยนะคะ แล้วก็การกวัดแกว่งไปมาไม่อยู่นิ่ง เพื่อให้ลำตัวเนี่ยเคลื่อนไหวไปได้นะคะ หลายๆครั้งเนี่ยก็หมาย หมายความถึงจิ้งจกนะ สัตว์หางยาวๆ ตัวเล็กๆจิ้งจกตุ๊กแก ตุ๊กแกก็ไม่เล็กแล้วเนาะ <laughs> จิ้งจกตุ๊กแกและงูเป็นต้นค่ะ เมื่อ เลขวันเกิดมีเลขเก้าแล้วบัตรประชาชนลงท้ายหรือมีผลรวมเป็นหลักเดียวนะคะ ได้ออกมาเป็นเลขเก้า คนที่ได้รับอิทธิพลจากเลขเก้ามักมีเลขเก้าอยู่ในชีวิตบ่อยๆ มักมีความเข้าใจในเรื่องศาสนา ความเชื่อจิตวิญญาณ แล้วก็สามารถเอาความเชื่อพวกนี้ประยุกต์รวมกันเป็นความเข้าใจในแบบเฉพาะส่วนตัวของตัวเองได้ได้ดีนะคะ ชอบเรียนเรื่องพวกศาสนาเปรียบเทียบนะคะ ความเชื่อความเข้าใจวัฒนธรรมของศาสนาแล้วก็ชุมชนต่างๆนะคะ เป็นคนที่ผูกพันกับเรื่องที่มองไม่เห็นอาทิเรื่องลึกลับ เรื่องจิตวิญญาณ เทวดา การพยากรณ์ หรือสมมติฐานทางวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่คนหมายเลขนี้ sixth sense ดีลางสังหรณ์แรงค่ะ เป็นคนที่เห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนมีจิตใจละเอียดอ่อน แต่ทีนี้ความละเอียดอ่อนแน่นอนมันมีข้อเสีย ถ้าเกิดว่ามันมากเกินไปทุกอย่างเวลามากเกินไปก็จะเสียหายได้นะคะ เลขเก้าเนี่ยเขาจะมีอีกเรื่องนึงคือ พอละเอียดอ่อนไม่พอดื้อด้วย ดื้อรั้นคำครูบาอาจารย์ แล้วจะเป็นในลักษณะว่า ศรัทธาก็ศรัทธานะ แต่ชอบคิดอะไรแหวกแนวพิสดารนะคะ ไอ้คำว่าดื้อครูบาอาจารย์เนี่ยไม่ได้ดื้อแบบขัดความเคารพหรอก แต่ดื้อแบบ เพื่อที่จะคิดต่อยอดไป หรือบางทีเนี่ยต่อยอดเป็นเรื่องที่ดี แต่บางทีพิสดารเกินไปแล้วมันผิด ก็สร้างความเสียหายได้นะคะ หรือ กลายเป็นคนขี้วิตกกังวลขาดความมั่นใจฟุ้งซ่านอันนี้ก็ข้อเสียของนิสัยของเลขเก้าเหมือนกันนะคะ เรื่องที่น่าสังเกตคือคนเลขเก้าเนี่ยหมายเลขเก้านะคะเขามักจะคลาดแคล้วจากอุบัติเหตุใหญ่ๆได้อย่างน่าประหลาด ส่วนใหญ่คนหมายเลขนี้มักจะได้เข้าไปเกี่ยวพันกับเรื่องประหลาดๆโดยบังเอิญแล้วก็บ่อยครั้งก็มีลางสังหรณ์แม่นยำจนน่าขนลุกเลยนะคะเรื่องสำคัญที่ต้องระวังก็คือ เมื่อกี้อย่างที่บอกเลยชอบคิดอะไรแปลกๆพิสดารแล้วก็เลย ตั้งสมมุติฐานเองหรือว่าใช้ลางสังหรณ์แบบ เชื่อมั่นลางสังหรณ์ตัวเองจนเกินไปเชื่อมั่นสมมุติฐานตัวเองมากเกินไปจริงๆเขามีความเป็นนักวิทยาศาสตร์นะและก็มีความเป็นนักไสยศาสตร์ในตัวด้วยนะคะทีนี้เนี่ยเหตุ ข้อเสีย นะคะมันก็จะเกิดขึ้นจากความเชื่อมั่นแบบผิดๆคิดเองเออเองทีนี้ก็สับสนว่าอันไหนจินตนาการหรืออันไหนเป็นความรู้ที่ถูกต้องและทดลองแล้วนะคะแล้วทีนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณอะขาดความน่าเชื่อถือแล้วบ่อยครั้งค่ะคนหมายเลขเก้า ก็เป็นฝ่ายถูกหลอกถูกชักจูงไปด้วยความศรัทธาของเขาเองอะที่มันมากเกินไปนะคะ มาถึงตรงทะเบียนรถถ้าหากว่ามีเลขเก้าอยู่ล่ะคนชอบเลือกอะไรที่มันเป็นเลขเก้านะเพราะบอกว่าเลขเก้าเนี่ยเหมือนกับว่ามีเทวดาคุ้มครองเป็นเหมือนตัวเลขกายสิทธิ์เลขศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนั้นเลยทีเดียวนะคะทีนี้เนี่ยพอเวลามีเลขเก้าอยู่ในรถแล้วก็เอออุ่นใจไปไหนปลอดภัยอะไรแบบนี้นะคะก็ส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่ารถหมายเลขเก้าเนี่ยเขาชอบพาเราไปในทางอันคดเคี้ยวยาวไกลอยู่เสมอนะคะบางทีขับหลงทางนั่นแหละ ไปในถนนที่มันรูปร่างคดเคี้ยวเหมือนงูอ่ะนะคะเพราะเลขเก้ามันก็คืองูเนี่ยถนนที่ลึกลับซับซ้อนคดเคี้ยวเป็นเขาวงกตชอบเข้าไปในที่แปลกๆค่ะอย่างเช่นวัดโบสถ์วิหารเทวสถานหรือว่าตำหนักร่างทรงนะคะพอเวลา ขับรถอยู่ข้างนอกเนี่ยจุด จุดเด่นที่คุณจะเห็นก่อนเลยคือจุดสังเกตตามวัดต่างๆคนที่ขับรถหมายเลขเก้าเนี่ยจะชอบปะทะสายตากับพวกป้ายวัด เป็นต้นนะคะแล้วก็สถานที่ต่างๆเนี่ยพอเวลารถหมายเลขเก้าพาคุณไปเนี่ยคุณจะได้เซอร์ไพรส์จากรถคันนี้ อยู่ๆก็เฮ้ยขับหลงมามาในที่ที่รู้สึกว่าคุ้นเคยเอ๊ะเราเคยมาที่ตรงนี้มาแล้วนะมี sixth sense มีลางสังหรณ์ว่าเหมือนเคยมาแต่นึกไม่ออกนะคะหรือ ขับพาไปพบกับบุคคลที่รู้สึกว่าเคยเจอกันมาแล้วนะคะรถหมายเลขเก้าเป็นรถที่สร้างความประหลาดใจเสมอๆสีที่ถูกโฉลกสำหรับรถหมายเลขเก้าค่ะคือสีบรอนซ์และสีตะกั่วนะคะลักษณะของรถที่จะดึงดูดโชคลาภจากเลขเก้าได้ดีเนี่ยก็ต้อง เป็นลักษณะที่ถูกโฉลกนะคะก็คือต้องมีขนาดเล็กกระทัดรัดมีความคล่องตัวสูงค่ะ บ้านเลขที่เก้านะคะผลรวมได้เก้าหรือขึ้นต้นหรือลงท้ายด้วยหมายเลขเก้านะคะไม่น่าแปลกใจเลยว่าบ้านเนี้ยมักมีจิ้งจกตุ๊กแกเยอะเข้าบ้านเยอะกว่าปกติวันดีคืนดีเนี่ยถึงขนาดมีงูมาเยี่ยมด้วยจากตำรานิทานชาติเวรบอกว่าพระเกศเกิดจากพญานาคค่ะอ่าเพราะฉะนั้นงูก็เป็นบริวารของพญานาคใช่ไหมคะแล้วก็แน่นอนเลยเหมือนกันกับกับรถแล้วก็เหมือนกันกับบัตรประชาชนที่พูดมามักมีเรื่องแปลกๆหรือเป็นศูนย์รวมความแปลกประหลาดอยู่ในบ้านนั้นแหละค่ะอย่างไรก็ดีบ้านเลขที่เก้าเนี้ยอุปมาเหมือนบ้านหลังเนี้ยเป็นผู้เลือกเจ้าของบ้านเพราะเจ้าของบ้านเขาจะได้บ้านมาอย่างแปลกประหลาดเรื่องยากก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายเชื่อกันว่าเพราะว่าเทวดาประจำบ้านมักเป็นผู้เลือกผู้ที่เหมาะสมมาอยู่ดูแลบ้านนี้ดังนั้นค่ะหิ้งพระศาลพระภูมิของบ้านเนี้ยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเนี้ย ต้องหมั่นดูแลนะคะเพราะว่าคุณจะได้รู้ได้เห็นเหตุการณ์แปลกประหลาดอะไรที่เกิดขึ้นจริงที่สัมผัสได้จริงนะคะเหมือนกันกับบ้านเลขที่ห้าเลยนะคะควรจัดให้มีที่ทางสำหรับไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ เขาเรียกว่าเป็นเป็นสัดส่วนนะคะหรือถ้าจะมีพื้นที่เพื่อสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนะคะถ้าเจ้าของบ้านเขามีใจใฝ่ทางธรรมอยู่แล้วจะสนับสนุนให้ทุกๆกิจการเจริญรุดหน้าไปได้อย่างรวดเร็วนะคะรายได้ส่วนหนึ่งก็ให้คุณปันเอาไปบริจาคอุทิศให้ครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็จะมีเทวดาดลจิตดลใจให้โชคลาภเสริมแรงดวงรุ่งพุ่งไกลกว่าบ้านหลังอื่นๆแล้วบ้านหลังเนี้ย มักจะใช้ไปในเรื่องของสัตว์เร้นลับ บางที่เนี่ยใช้บ้านเลขที่เก้าเป็นร้านขายสังฆภัณฑ์นะบางที่บ้านเลขที่เก้าตั้งอยู่บนพื้นที่ธรณีสงฆ์เอออะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะหรือบางที่เนี่ยเอ่อเป็น ทำเกี่ยวกับเรื่องของมูลนิธินะคะสาธารณประโยชน์เกี่ยวกับบุญกุศลอีกนั่นแหละนะคะ แต่รวมๆแล้วสรุปว่าบ้านนี้ นะคะเป็นบ้านที่ให้คุณดีนะคะไปอยู่ติดกับเลขไหนก็ช่วยไปเสริมแรงให้เลขนั้นๆส่งผลให้ด้านดีของไอ้ตัวเลขที่อยู่ใกล้เคียงอ่ะ มันพุ่งขึ้นไปมันดีขึ้นไปนะคะ บางคนบอกว่า เลขเก้าเนี่ยมันดันให้ดีขึ้นบางทีมันก็ดันให้ตกลงให้ร่วงลงได้นะคะอันนี้อยู่ที่ ผลของกรรมเนี่ยมัน ถ้าเกิดว่าทำอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะเพียงแต่ว่าตัวของเลขเก้าเนี่ยจะไปคูณสองให้นะคะถ้าเกิดมั่นใจว่าทำดีไม่ต้องห่วงค่ะเลขเก้าก็จะไปคูณให้นะคะทำชั่วไม่ต้องกลัวเหมือนกันค่ะเลขเก้าก็คูณให้เหมือนกันนะคะได้รับผลแบบนั้นตอบแทนมาเอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของ หมายเลขเก้านะคะที่มีอิทธิพลต่อชีวิตประจำวันค่ะ